เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะเมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะนำมาที่สวนลุงชะเอมค่ะสวนมะพร้าวอินทรีย์นะคะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่3ตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีค่ะสวนมะพร้าวแห่งนี้นะคะทำเกษตรรูปแบบอินทรีย์และมีการแปรรูปจะเป็นอะไรเราไปติดตามกันค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในสวนของลุงชะเอมค่ะอยู่กับเจ้าของสวนลุงชะเอมนะคะคุณชนัญญาชเวงโชติหรือคุณกุ้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณกุ้งนะคะเป็นทายาทของเจ้าของสวนตอนนี้มาต่อยอด
ใช่ค่ะพี่แอน ใช่ค่ะ
ค่ะที่นี่มีเนื้อที่เท่าไหร่คะ
ที่นี่นะคะเรามีเนื้อที่ปลูกมะพร้าวทั้งหมด35ไร่ค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอม
ใช่ค่ะเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ทั้งหมด
แล้วก็เราทำแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็คือไม่ใช้สารเคมีปลอดภัยกับผู้บริโภคแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะคำว่าเกษตรอินทรีย์ในมะพร้าวเนี่ยเขามีการ ดูแลแล้วก็ ปลูกยังไงบ้างเกษตรอินทรีย์
อ๋อโอเคก็คือที่นี่จะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยค่ะไม่ใช้สารเคมี
อืม
ใดๆเลยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ส่วนการกำจัดวัชพืชศัตรูพืชอะไรเงี้ย
อืม
เราจะใช้ชีววิธีทั้งหมดค่ะอย่างเช่นเราใช้แตนเบียนควบคุมป้องกันหนอนหัวดำค่ะอืม
ค่ะ อืมค่ะแตนเบียนเนี่ยเขาจะเป็นแมลงที่กำจัดแมลงด้วยกันเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชื่อเขาก็บอกนะคะแตนเบียนก็คือเขาจะไปเบียดเบียนเขาจะไปวางไข่ในตัวหนอนทำให้ไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วการให้ปุ๋ยของเราเป็นปุ๋ยอะไรคะ
ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ
อ๋อค่ะเราไม่ได้ใช้พวกเคมีเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทราบว่ามาต่อยอดในเรื่องของสวนมะพร้าวของคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง
ต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราอะเป็นเคมี100%เลยค่ะพี่แอนแล้วคราวเนี้ยเราประสบปัญหาหนอนหัวดำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงพื้นที่กินกัดกินใบมะพร้าวเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะในพื้นที่11ไร่ตรงนี้
ค่ะ อืม
อ่า ใบมะพร้าวเนี่ยค่ะดำไปด้วยหนอนหัวดำค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้เราก็ไปซื้อยาจากร้านขายยาเกษตรอะค่ะมาใช้แต่ปรากฏว่ายิ่งใช้แล้วมันก็ยิ่งมาค่ะพี่แอน
อืม อืม ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมาผิดทางแล้วก็เลยคุยกับคุณพ่อว่าเราน่าจะต้องลองเปลี่ยนวิธีดูบ้างแล้วเป็นจังหวะเดียวกันที่เกษตรน้องเกษตรตำบลนะคะ
อืม อืม
แนะนำให้เราใช้แตนเบียนดูตอนแรกพ่อเราก็ไม่เชื่อนะคะพ่อบอกว่ามันตัวเล็กๆเหมือนแมลงหวี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะโอ้โหเราเอายาฉีดหนอนหนอนยังไม่ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่ามันจะไปกำจัด
ค่ะ
มันหนอนหัวดำได้ยังไงเลยนะคะแต่เราก็บอกว่า
อืม
ไม่เป็นไรลองดูถ้ามันไม่ได้ผลเราก็กลับไปใช้เคมีเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
และปรากฏว่าในการปล่อยแตนเบียนครั้งแรกค่ะ
อืม
ก็เห็นผลเลยหนอนหัวดำลดลง 50% เลยค่ะ
ค่ะ
จากที่ใบดำทั้งหมดมันก็เริ่มมีสีเขียวให้เราชื่นใจแล้วก็เลยคุยกับคุณพ่อว่า
ค่ะ
เราน่าจะมาผิดทางแล้วแหละ แล้วอีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอนะคะก็คือเราเอาดินไปตรวจค่ะแล้วดินเนี่ยมันหนาแน่นมาก
อืม
คือดินอะแข็งมาก เนื่องจากเราอะใช้สารเคมีอยู่ตลอดใช่ไหมคะเราใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ตลอดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อากาศในดินนะคะมันก็เลยถูกทำลายไปโครงสร้างของดินมันก็เลยเสียไป
อืม
เผลอทำดินตกไปที่กระเบื้องค่ะพี่แอน
ค่ะ
ปรากฏว่ากระเบื้องแตกนะคะ
อืมแสดงว่า
ดินไม่เป็นอะไรเลย
แข็งมากนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็เลยคิดว่า เราถ้าเราใช้เคมีตลอดเนี่ยเราอาจจะแบบมาผิดทางแล้วแหละ ในยุคในบางยุคบางสมัยเนี่ยเคมีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดเราก็เลยเริ่มปรับเปลี่ยน
ค่ะ
โดยที่เราก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินเพื่อเราอยากให้ดินนะคะมีช่องอากาศมากขึ้น
ค่ะ
ก็เริ่มมาปรับเปลี่ยนใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะอย่างเช่นปุ๋ยขี้ไก่อะไรค่ะปุ๋ยหมัก
อืมค่ะ ค่ะก็คือดินเราก็เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีการบริหารจัดการเรื่องดินยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้นะคะเรามีหญ้าต่างเหรียญนะคะก็จะเห็นเขียวๆที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะใช่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วยคุมดินไว้มันก็จะรักษาความชื้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เรารดน้ำ มะพร้าวเนี่ย1อาทิตย์เรารด2ครั้งนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ1อาทิตย์ ลดครั้งหนึ่งดินก็ยังชุ่มชื้นอยู่ค่ะถ้าเราแบบขุดดินมาขึ้นมาดูก็ยังพบว่ามันยังชุ่มชื้นอยู่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแล้วการบริหารจัดการพื้นที่ล่ะคะมีการเปลี่ยนรูปแบบของการบริหารจัดการพื้นที่อย่างไรบ้าง
เรา โดยพื้นที่อะค่ะเราก็ปรับเปลี่ยนให้เหมือนกับใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น
ค่ะ
ในร่องอะค่ะเราจะปลูกพืชแซมนะคะปลูก
ค่ะ
ชะพูเพราะว่า
อืม
เราเชื่อว่าถ้าปลูกพืชหลายๆชนิดอะค่ะ
ค่ะ
มันจะช่วยลดโรคแมลงแล้วมันจะทำให้เกิดสมดุลทางธรรมชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่เราเห็นนะคะที่นี่มีการเรียกว่าค่อนข้างร่มรื่นแล้วก็
ใช่ค่ะ
สะอาดด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราเข้ามาต่อยอด
ใช่ค่ะ
ในส่วนคุณพ่อก็คือ บริหารจัดการพื้นที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องนี้มันให้ผลดียังไงบ้างกับสวนมะพร้าวพอเรามีการจัดพื้นที่เป็นระบบนี้
มันง่ายต่อการจัดการค่ะพี่แอนก็จะเห็นว่ามองไปมันจะเรียโล่งเตียนหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสัตว์มีพิษสัตว์ร้ายต่างๆอะค่ะก็จะไม่มาอาศัยเพราะว่ามันไม่มีที่หลบซ่อน
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
เราเป็นแหล่ง เรียนรู้ทางการเกษตรค่ะ
อืมค่ะ
ถ้าใครสนใจแบบอยากมาเรียนรู้การปลูกมะพร้าวก็มาเรียนรู้กับคุณพ่อได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
คุณพ่อนะคะก็จะ ดูแลต้นมะพร้าวทุกๆต้นเลยค่ะ
อืม
จะให้ความสำคัญกับทุกๆอย่างเลยทั้งดินทั้งน้ำสภาพแวดล้อมอย่างนี้ค่ะ
อืม อืมที่นี่ให้น้ำยังไงบ้างคะในเรื่องของสวนมะพร้าว
ที่นี่นะคะเราจะเห็นว่ามันเป็นร่องสวนนะคะ
ค่ะ
แต่การที่เป็นร่องสวนอ่ะมันจะง่ายต่อการเก็บเกี่ยวการรดน้ำแล้วก็การจัดการค่ะที่นี่ใช้เรือรดน้ำค่ะในการ
อืม ค่ะ อืม
รดน้ำมะพร้าว
อืมค่ะใช้เรือรถ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะรดทุกวันไหมคะ
อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อาทิตย์ละครั้งถือว่าน้อยมากนะคะในการรดน้ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเรามีใบต่างเหรียญที่ช่วยให้ความชื้นควบคุมความชื้นอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องของวัชพืชในร่องน้ำแล้วเรามีวิธีกำจัดยังไงบ้าง
อ๋อที่นี่เราเลี้ยงเป็ดค่ะ
อืม
เป็ดก็จะช่วยเรากำจัดจอกแหนสาหร่ายแล้วก็รวมทั้งแมลงเล็กๆบนดินด้วยนะคะ
อืม
จอกแหนสาหร่ายเนี่ยถ้ามีเยอะๆค่ะมันจะเป็นอุปสรรคในการรดน้ำเพราะว่าเราใช้เรือรดน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็อาจจะไปพันเครื่องทำให้เครื่องเดินช้าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอมีเป็ดมาช่วย กินจอกกินแหนกินแมลงเล็กๆแล้วอะค่ะมันก็ทำให้การรดน้ำเนี่ยสะดวกมากขึ้น
อืมค่ะ
ไม่มีอุปสรรค
จากการที่เราทำเรื่องของการเกษตรอินทรีย์มาเนี่ยค่ะช่วยลดต้นทุนการผลิตลงได้มากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ต้องเล่าให้พี่แอนฟังเมื่อก่อนนะคะคือเราเป็นสวนมะพร้าวเหมือนคนอื่นนี่แหละ
อืม ค่ะ
แล้วคราวนี้คุณพ่อเนี่ยเขาจะไวกับหญ้ามากเลยค่ะเขาเห็นอะไรเขียวๆแซมขึ้นมาเขาก็จะไปถอนทิ้งหรือว่าจะใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยกำจัดแล้วซึ่งปีปีหนึ่งอ่ะเราหมดไปกับค่าถอนหญ้าค่ายาฆ่าหญ้าเนี่ยเป็นจำนวนเงินหลายแสนบาท
อืม อืม อืม
แล้วกุ้งก็เลยกลับมาคิดว่าถ้าเราเอาเงินหลายแสนบาทเนี่ยมาพัฒนาอย่างอื่นนะคะเราไม่ต้องเสียเงินหลายแสนบาทตรงนี้ไปอ่ะจะทำยังไงก็เลย
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นที่เราลองปลูกพืชคลุมดินค่ะ
อืมก็คือประหยัด
ใช่
ต้นทุนลงได้เป็นแสนๆเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะผลผลิตเรื่องของมะพร้าวบ้างที่นี่เน้นเรื่องผลผลิตยังไงบ้าง
อ๋อเราเน้นความปลอดภัยของผู้บริโภคใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วกุ้งอ่ะก็เลย ทำเป็นอินทรีย์ของเราทำเป็นอินทรีย์ทั้งหมด
อืมค่ะ
แล้วก็โชคดีมากที่พอเราเริ่มปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์อะค่ะพี่แอน
อืม
ผลผลิตของเราไม่มีขาดคอเลยขาดคอก็คือผลผลิตจะมีน้อยในช่วงเดือน
อืม อืม
มีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยค่ะแต่ว่าของเราไม่ประสบปัญหานั้นเลยจะเห็นว่าผลผลิตของเราออกแบบติดแบบเต็มคอหมายถึงเต็ม
อืม ค่ะ
มะพร้าวค่ะมาเต็มต้นทุกต้นเลย
อืม ค่ะแล้วก็ต่อเนื่องให้ผลทั้งปี
ใช่ค่ะลูกขนาดใหญ่กับลูกขนาดกลางค่ะพี่แอนเราส่งขาย
ค่ะ อืม อืม
ส่วนลูกขนาดเล็กอะค่ะเกษตรกรเขามองว่ามันไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วมันก็จัดการยากเขาก็จะเอาไปทิ้ง
อืม อืม
อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ากุ้งมองว่า จริงๆแล้วว่าลูกเล็กอะมันก็ยังมีประโยชน์คือน้ำมันยังหวานค่ะพี่แอนลูกเล็กนี่น้ำจะหวานมาก
อืม อืม อืม
เนื้อข้างในมันก็ยังดีแค่ลูกมันเล็กเองมันก็เลยไม่ได้แบบถูก ขายไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะกุ้งก็เลยเอามาแปรรูปค่ะเป็นไอศครีมมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
อืม อ๋อค่ะที่นี่ก็มีเรื่องของไอศกรีมมะพร้าวน้ำหอมด้วยเปิดเป็นร้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คาเฟเล็กๆเดี๋ยวให้คุณกุ้งพาไปดูเรื่องของคาเฟไอศกรีมมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามาอยู่ในส่วนของการแปรรูปไอศกรีมซึ่งมะพร้าวที่ผ่านการคัดไซส์แล้วเกรดรองๆแล้วก็จะมาแปรรูปเป็นไอศกรีม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็จะเอาน้ำมะพร้าวนะคะไปต้มกับใบเตยค่ะใบเตยนี่เป็นใบเตยหอมที่เราปลูกเองนะคะ เป็นใบเตยปลอดสารพิษค่ะพอเอาน้ำมะพร้าวไปต้มกับ ใบเตยแล้วเราก็เอามาผสมกับกะทิค่ะกะทินี่เราใช้กะทิเข้มข้นนะคะใช้หัวกะทิล้วนๆค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เอาผสม ด้วยกันเสร็จแล้วก็ใส่เนื้อลงไปค่ะเนื้อเราก็ไม่ทิ้งแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็
อันนี้คือ
ใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปกับไอศครีมแล้วก็เทใส่ถังปั่นได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็จะใช้เวลาปั่นประมาณ45นาทีค่ะก็จะได้เป็นไอศครีมออกมาแล้วแค่นี้เองค่ะ
ค่ะ
ง่ายมาก
ค่ะทุกเช้าที่นี่ก็จะผลิตไอศกรีม
ใช่ค่ะ
สดๆใหม่ๆทุกวันเลยวันละประมาณกี่กิโลกรัมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ประมาณ100กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ
100 กิโลกรัมนะคะ
เราไม่ได้มีแค่ไอศครีมมะพร้าวน้ำหอมอย่างเดียวนะคะเราก็มีไอศครีมที่เรา เป็นเพื่อนๆของเราเครือข่ายเกษตรกรของเราอะค่ะ
เดี๋ยว
อย่างอื่นด้วย
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่ก็คือหน้าร้านเราเรียกว่าคาเฟ่ใช่ไหมคะ
เรียกว่าร้านไอศครีมในสวนมะพร้าวดีกว่าค่ะ
มีชื่อไหมคะ
ร้านไอศครีมมะพร้าวน้ำหอมสวนลุงชะเอมค่ะ
ค่ะวันหนึ่งที่เราผลิตไอศกรีมเนี่ย100 โลเนี่ยเราขายหมดเหรอคะ
หมดค่ะ
อืม
กำลังเราเคยผลิตสูงสุดวันละ300กิโลกรัมค่ะ
อืม
เรารับทำ OEM ให้กับแบรนด์หลายๆแบรนด์ทั่วประเทศนะคะ
อืม มาพูดถึงหน้าร้านเราบ้างมีอะไรบ้าง
ค่ะ โอเคตอนนี้ที่หน้าร้านนะคะมีทั้งหมด15รสชาติค่ะแต่ว่าเราผลิตแล้วจริงๆอ่ะประมาณเกือบ40รสชาติค่ะ
อืมค่ะซึ่งเรา ร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ
ยังไงคะเล่าให้ฟัง
เราบอกว่าเราเป็นไอศครีมผลไม้ไทยค่ะพี่แอนก็คือเราอะนอกจากเราผลิตไอศครีมมะพร้าวน้ำหอมของเราเองแล้วนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรายังไปช่วยเกษตรกรที่เป็นเพื่อนเพื่อนบ้านเราค่ะอย่างมะม่วงนะคะตอนนี้หน้ามะม่วงอกล่องค่ะเราก็เลยใช้มะม่วง
ค่ะ
มีไอศครีมมะม่วงอกล่องนะคะจาก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะม่วงอกล่องโบราณบางแพค่ะที่ราชบุรีค่ะ หรือว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนมะม่วงน้ำดอกไม้ส่งออกนะคะที่บางแพเหมือนกันค่ะ
อืม อืมค่ะ
อย่างช็อกโกแลตนะคะเราเป็นโกโก้มาจากเชียงรายค่ะเป็นผลผลิตที่ในประเทศไทยทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะกาแฟ
ออกกาแฟนี่เป็นกาแฟโรบัสต้านะคะจากชุมพรค่ะ
โหจากทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็นี่ก็คือ
ส้มอันนี้ก็เป็นส้มเขียวหวานค่ะส้มเขียวหวานในประเทศไทยนี่เอง
อืมค่ะ
ชาไทยเราเป็นชาไทยที่เป็นชาชักของจังหวัดสตูลค่ะ
อืมค่ะ และยังมีผลไม้ตามฤดูกาลด้วย
ใช่ค่ะเช่น
เช่นอะไรบ้าง
ลิ้นจี่ค่ะ
อืม
เราพื้นที่เราใกล้กับสมุทรสงครามช่วงหน้าลิ้นจี่อ่ะเขาก็จะมีลิ้นจี่ออกมาเยอะเราก็จะทำเป็นไอศครีมลิ้นจี่ให้ค่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็จะมีมะยงชิดค่ะไอศครีมมะยงชิด
ค่ะ ค่ะมีไหมคะวันนี้
วันนี้รู้สึกมะยงชิดจะหมดค่ะแต่เดี๋ยวเราได้ลองชิมทุเรียนหมอนทองค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะได้รับการตอบรับจากลูกค้ายังไงบ้างที่นอกจากจะมีไอศกรีมกะทิแล้วยังมีหลากหลายรสชาติเลย
โอ้ย ลูกค้าชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเพราะว่าไอศครีมของเราอะค่ะจุดเด่นของไอศครีมของเราก็คือไม่ใส่นมไม่ใส่สารเสริมไม่ใส่แป้ง
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นตระกูลของผลไม้ค่ะไอศครีมผลไม้เราจะใช้ความหวานจากผลไม้นั้นๆค่ะไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ค่ะเป็นเบาหวานทานได้เป็นไอศครีมเพื่อสุขภาพ
อืมไม่ใส่น้ำตาลเลย เป็นไอ อืม ค่ะเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะที่นี่
ค่ะเปิด8 โมงถึง5 โมงเย็นทุกวันค่ะ
อืมค่ะมีวันหยุดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีวันหยุดเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเราเป็นกลุ่มไหนบ้าง
มีทุกกลุ่มเลยค่ะตั้งแต่ครอบครัวนะคะผู้สูงอายุอ๋อเด็กๆก็ชอบค่ะเด็กๆก็จะชอบแบบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือ ร้านไอศกรีมสวนลุงชะเอมนะคะบรรยากาศก็จะเห็นล่องสวนมะพร้าวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วยังเห็นบรรยากาศของเป็ดนะคะเล่นน้ำแล้วก็อยู่กับธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะบรรยากาศนี้ลูกค้าเรียกร้องให้มีเลยใช่ไหมคะ
โอ้ลูกค้าว้าวมากค่ะมาทุกคนประทับใจทุกคนเลยค่ะ
และนี่ก็คือเจ้าของสวนคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ผม ลุงชะเอมเชวงโชตินะครับ
อืม
ทำสวนมะพร้าวอยู่ที่นี่ แล้วก็ลูกสาวเนี่ย ก็เลยมาช่วย แปรรูป มะพร้าวน้ำหอมเนี่ย เขาคิด ทำไอศครีมขึ้นมา ก็เลยยกสวนมะพร้าวเขาให้เขามาแปรรูป แล้วก็ทำกันอย่างเหมือนกับว่า ชาวบ้านนะฮะ
อืม
แม้แต่คนปอกมะพร้าวนะฮะเขาก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่ นะเขาไม่ใช่มืออาชีพหรอกเราก็ทำแปรรูปพืชผลการเกษตรของเราไป
อืม อืม
แต่เป็นบรรยากาศที่เนี่ยก็พยายาม มันมีทุนเดิมอยู่แล้วก็คือว่าเงียบสงบ นะแล้วก็เรียบง่าย
อืม ค่ะภูมิใจแค่ไหนคะที่ลูกสาวมาช่วยต่อยอดสวนมะพร้าวอะค่ะ
อ๋อก็รู้สึกว่าภูมิใจนะเพราะว่าทำมา ได้พัฒนามาได้ระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะต่อยอดไปไหนก็ไปไม่ได้แล้วก็คิดว่าเราจะอยู่เงียบๆตอนนี้ว่าลูกสาวเขาเองนะเขามีความรู้ด้านนี้เขาก็มาคิดแปรรูปก็ภูมิใจแหละครับ
อืม
ว่าอันเนี้ยก็จะได้พืชผล การเกษตรเนี่ยเพิ่มได้
เพิ่มมูลค่า
มากขึ้น ครับก็ดีใจนะครับเว้นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า เรายังไม่ค่อยจะพร้อม อาจจะเห็นว่า ห้องน้ำห้องสุขาก็เพิ่งจะสร้างเพราะว่าตอนนั้นไม่ค่อยมีใครมาเราก็อยู่กันอย่างธรรมชาติเรามีห้องน้ำ2
อืม
ห้องก็พอแล้ว
อืม
ตอนนี้คนมาเยอะๆก็อ้าวเราก็ต้องมาคิดทำ
อืม
แล้วก็นี่กำลังจะสร้างบ้านพักคนงานให้มาช่วย
อืม
ครับ เขาก็ดีใจว่าเขาเองเขาไม่อยู่กับธรรมชาติ
อืม
เดี๋ยวต่อไปเราจะพัฒนาค่ะเราจะทำสะพานข้ามไปในร่องแล้วก็สร้างซุ้มมะพร้าวนะคะซุ้มมะพร้าวต้นนี้คุณลุงชะเอมทำเองเลยนะคะ
อื ม
ก็เข้าไปในร่องสวนเพื่อให้ได้ไปนั่งเล่นกันในร่องมะพร้าวค่ะ
ค่ะไหนแนะนำหน่อยนะคะว่าวันนี้มีเมนูไอศกรีมอะไรบ้าง
ค่ะ พี่แอนชอบทุเรียนไหมคะแนะนำเลยค่ะอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมกับทุเรียนหมอนทองค่ะ
ค่ะทานได้ค่ะ ค่ะอันนี้เขาเรียกท็อปปิ้ง
ใช่ค่ะท็อปปิ้งอันนี้ไอศครีมเราลูกละ10
ก็จะ
บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ท็อปปิ้งนี่ฟรีค่ะ
อืม
สับปะรดเรากวนเองนะคะ
เท่ากับนี่20 บาทเอง
ใช่ค่ะได้แบบนี้เลยแล้วส่วนอันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมล้วนค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น รวมมิตรค่ะรวมมิตรแล้วก็ ชาไทยค่ะ
อืมซึ่งคุณกุ้งเองมีความรู้เรื่องของการเกษตรอยู่แล้ว
มีกุ้งจบทางด้านเกษตรมาค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วทำงานด้านเกษตรน้อยมากเลยก็เพิ่งจะได้กลับมาใช้ความรู้ทางด้านเกษตรก็ไม่นานมานี้เองค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วทราบว่าเป็นเชฟอยู่ต่างประเทศก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
ค่ะทำไมเกษตรกับเชฟเนี่ยมันไม่ได้คู่กันเลย
มัน ไม่ได้คู่กันเลยใช่ไหมคะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยกุ้งจบ ปริญญาตรีนะคะด้านเกษตรศาสตร์เลยแล้วก็ปริญญาโทด้านธุรกิจเกษตรเลยค่ะก็ตั้งใจว่าจะกลับมาช่วยงานคุณพ่อนี่แหละ
อืม อืม อืม
แต่ว่า มีช่วงจังหวะที่ตอนจบใหม่ๆอะค่ะก็ได้ไปทำงานกับบริษัทใหญ่ๆของประเทศไทยอะค่ะแล้วพอทำงานอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะก็เริ่มรู้สึกว่า
อืม
ชีวิตมันไม่ค่อย balance ตอนนั้นยัง work life balance ไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงานแล้วก็ป่วยบ่อยก็คือไม่สบายบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราอาจจะแบบเครียดจากงานเราก็เลยตอนนั้นนะเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราอยากหาอย่างอะไรสักอย่างที่ดึงความสนใจเราออกจากงานนะคะพี่แอนก็เลยไปหางานอดิเรกเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยลองแนะนำไปให้ทำงานอดิเรกใครว่าทำอะไรดีกุ้งก็ไปทำหมดเลยค่ะทำจัดดอกไม้ทำกระเป๋าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากกลับมาไปทำมันอีกจนมาเจออาหารค่ะไปลองเรียนอาหารแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยที่
อืม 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 อืม
อาหารหนึ่งอย่างค่ะมันมีส่วนประกอบมากมายเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มรู้สึกว่าสนใจทางด้านอาหารอะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะคือกุ้งว่าบ้านเราอะประเทศไทยเป็นครัวของโลกค่ะพี่แอนก็คือเรามีศักยภาพด้านการเกษตรเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยค่ะผักผลไม้เราส่งออกเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าเราก็มองเอ๊ะทำไมเกษตรกรเราถึงยังมีรายได้ที่ไม่สูงนัก
อืม อืม
เนี่ยค่ะก็เลยกลับมามองถ้าเทียบกับต่างประเทศอะค่ะเวลากุ้งจะมีเพื่อนต่างประเทศเยอะใช่ไหมคะแล้วเวลากุ้งกลับมาที่บ้านอะไรเงี้ยส่งรูปมะพร้าวต้นมะพร้าวคนตัดมะพร้าวไปให้ดูเพื่อนๆจะตื่นเต้นมากค่ะเขาก็จะแบบแอบแซวบอกว่าเธอแบบเป็นเศรษฐีนีแล้วเธอมาแบบทำงานทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมุมมองที่เรามองใช่ค่ะที่เขามองเกษตรกรอะถึงต่างกัน
ของต่างชาติ อืม
ในต่างประเทศอะค่ะคนที่มาเป็นเกษตรกรได้คือคุณต้องเป็นเก่งอะค่ะเก่งมากๆเลยเพราะว่าคุณต้องเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต
อืม
คุณต้องเป็นเจ้าขององค์ความรู้คุณต้องมีเงิน
อืม อืม
แล้วคุณก็ควบคุมราคาได้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ซึ่งมันตรงกันข้ามกับประเทศเราทั้งหมดเลยกุ้งก็เลยรู้สึกว่า อยากจะกลับมาพัฒนาวงการเกษตรบ้านเราอะค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วประเทศเรามีศักยภาพมากนะคะแต่ว่าเกษตรกรของเราอะค่ะอาจจะขาดองค์ความรู้ในด้านการแปรรูปแล้วก็การเพิ่มมูลค่าค่ะ
อืม จะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ
คือเกษตรที่ประเทศไทยอะค่ะเราควบคุมราคาเองไม่ได้
อืม
ราคาเราขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลางค่ะ
อืม
กุ้งก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามาส่งเสริมให้เกษตรกรของเราเขาแปรรูปแล้วเขาก็ขายสินค้าของเขาได้เองค่ะ
อืม
เป็นช่องทางหนึ่งที่ จะช่วยส่งเสริมแล้วก็ยกระดับเกษตรกรไทยค่ะ
ค่ะอนาคตมีแผนอย่างไรต่อไปคะตอนนี้ เรื่องของร้านเองเรื่องของแปลงเกษตรเอง
อ๋อ ตอนนี้เราก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรค่ะ
อืม
แล้วก็ต่อไปก็ตอนนี้มีเฉพาะร้านไอศกรีม ต่อไปเราก็จะพัฒนามีอาหารด้วยค่ะ
ค่ะนอกจากมีร้านเรายังมีรถเขาเรียกว่ารถ
ใช่ค่ะ รถ food truck ไอศครีมค่ะ
อืม
มีไอศครีมบริการพร้อมคนตักค่ะ
อืมค่ะสนใจก็ติดต่อได้เพราะว่าเราไปทั้งรถแล้วก็คนขับเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอืมถือว่าเป็นไอเดียดีๆที่มาช่วยต่อยอดเรื่องของการเกษตร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างรถ food truck เนี่ยค่ะ เรามองว่าเราจะไม่รอให้ลูกค้าเดินมาหาเราอย่างเดียวค่ะ
อืม
เราจะเอาตัวเราไปหาลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะเราก็เลยมีรถ
อืม
food truck รถเคลื่อนที่ค่ะ
อืม
สามารถไปได้ทุกงานเลย ไม่ว่าจะงานแต่งงานบวช
อืม
งานทำบุญบ้านงานเปิดบริษัทใหม่ค่ะ เรียกใช้บริการได้ค่ะ
อืม ลุงชะเอมคะ ฝากข้อคิดถึงเกษตรกรหน่อยได้ไหมคะในการทำการเกษตรยังไงให้ประสบความสำเร็จ
ครับเกี่ยวกับด้านการเกษตร
อืม
ลุงชะเอมทำมาตั้งแต่พืชล้มลุก
อืม
สารพัด ชั่วชีวิตนี้ทำ แล้วก็ต่อมาได้เรียนรู้ ว่าการพัฒนาการเกษตร
อืม
ประเทศไทย
อืม
โครงสร้างมันผิด
อืม
มันผิดยังไง คือเกษตรกร ส่วนใหญ่ ไม่ได้เป็นเจ้าของ
อืม
เป็นที่ดินสำหรับการผลิตการเกษตร
อืม
เวลานี้ก็มีเปอร์เซ็นต์มันต่ำมากแล้วก็จะน้อยลงไปทุกที ตอนนี้มันก็น่าเสียดายนะครับ ตอนนี้เกษตรกรนะ
ค่ะ
ก็จะฝากไปว่า ยังไงก็ ยังพอมีความหวัง
อืม
นะ เพียรพยายามแล้วก็ ค่อยๆคิดจะทำอะไรก็ได้ แม้จะมีแต่สวนมะพร้าวอย่างลุงชะเอมก็เอ๊ะไปคิดดูว่าเราจะทำอะไรได้มั่ง
อืม
จะขายต้นมะพร้าวสด
อืม
ยังไงได้บ้างจะแปรรูปยังไงได้บ้าง พยายามหาวิธีที่จะพัฒนาไป รอจนกว่าเขาจะเปลี่ยนโครงสร้าง
อืม
เพราะว่าโครงสร้างมันผิดแล้วต่อไปมันต้องแก้ ถ้าไม่แก้เกษตรกรเนี่ย มันจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ
อืม
แต่นี้ถ้าเขาเกษตรกรจะไปได้ โครงสร้างมันดีหมายความว่าระบบสหกรณ์นะฐานะเป็นกระทรวง
ค่ะ
สหกรณ์เนี่ยมันแก้ปัญหาได้ ตอนนี้ สหกรณ์ของไทย
อืม
มันไม่ใช่
อืม
มันเหลือแต่รูปแบบ อย่างนั้นเกษตรกรเนี่ย ลุงชะเอมก็ฝากไปถึงว่า พยายามที่รักษา ระดับไว้
อืม
ลักษณะที่ว่าขยันอย่างงอมืองอเท้า
อืมค่ะ
พยายามทำ
อืม
ครับเบื้องต้นก็ขอฝากเกษตรกรนะครับ
ค่ะนี่ก็
ค่ะ
คุณกุ้งฝากนิดนึงค่ะมาเที่ยวสวนลุงชะเอม
ค่ะ ก็ราชบุรีนะคะ ใกล้ๆแค่นี้นะคะ ก็มาเที่ยวสวนลุงชะเอมมาทานไอศครีมในสวนมะพร้าวได้นะคะ
นี่ก็คืออีกหนึ่งเกษตรกรนะคะ ตัวอย่างที่กลับมาพัฒนาท้องถิ่นนะคะ พัฒนาเรื่องของการเกษตร ต่อยอดสินค้าการเกษตรในส่วนของตัวเองค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณกุ้งและลุงชะเอมปราชญ์ท้องถิ่นของจังหวัดราชบุรีเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันคุณกุ้งลุงชะเอมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของ